คะนี่คันนี้ มาผิดเวลานะคะ เพราะว่า ลูกค้าของคันนี้นะคะ เจ้าของรถ คันนี้อ่าไฟแนนซ์เพิ่งจะผ่านเมื่อวานเองตอนหนึ่งทุ่ม นะคะ แล้วจะรับรถวันนี้เลยนะคะ เพื่อที่จะไปงานกฐิน เดินทางเย็นนี้เลยนะคะ แล้วก็ไปเซอร์ไพรส์คุณพ่อด้วยนะคะสำหรับคันนี้หล่อๆเลย V-Cross นะคะเป็น โฟร์ wheel เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ค่ะ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ เป็นสีส้มตัวใหม่เลยนะคะ นี่คันนี้ส่งมอบอ่าพร้อมส่งมอบแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้ามาทำพิธีไหว้รถแล้วเรียบร้อย นั่งรออยู่ด้านในนะคะ นี่ให้ดูก่อน ความสวยงามของรถคันนี้นะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วนะคะอ่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ แฟนเพจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้อด้วยนะคะ อ่าท่านอื่นจะได้ชมรถ สวยๆ ไปพร้อมกับเราด้วยนะคะ คันนี้สีส้มค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าอ่าโลโก้ ISUZU นะคะ สีโครเมียมนะคะ กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นสีเทา ตามสไตล์ของ อ่าตัว V-Cross นะคะ นี่จะเป็นเน้นโทนสีนี้นะคะ แล้วก็ซ้ายด้านล่างนะคะ สีเดียวกันเลยนะคะ รับกัน อ่าไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ นี่พร้อมกับไฟ daylight นะคะ ถัดมาจะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ด้านบนเป็นไฟเลี้ยวอ่าด้านล่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ในรุ่นนี้เป็น แอล อี ดี แล้ว สังเกตว่านะคะ จุดๆกลมๆนี้นะคะ เห็นไหม ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะคะ อันนี้มีครบเลยหน้าหลังนะคะ นี่อันนี้ของด้านหน้านะคะ อ่ะมาชมด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวนี้ คิ้วล้อนะคะ ที่ส่งมอบเป็นคันแรกนะคะ คันแรกไปนั้นเป็น V-Cross เช่นเดียวกัน แต่ว่าตัวนั้นจะเป็นตัว แซด พี นะคะ เกียร์ธรรมดา แต่ตัวนี้เป็นรุ่น M นะคะ ตัวท็อปนะคะ เกรด M ตัวท็อปสุดเลยนะคะ เกียร์ออโต้ อ่าเรามาดูบ้างว่าอ่ามาดูกันว่าออปชันมีอะไรบ้างนะคะ ส่วนตัวล้อแม็กนะคะ นี่เลยติดตั้งจากโรงงาน สีเดียวกันเลยนะคะ เข้ากับคิ้วด้านบนเลยนะคะ ยางเป็นของ Bridgestone นะคะ Bridgestone สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ นี่อาจจะให้ดูมุมกว้างนะคะ ดู body ดูลวดลายนะคะของตัวรถ นี่สวยงามนะคะ สีส้มสีใหม่ด้วย ตัวกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเทาเห็นไหมคะ สีเดียวกันกับมือเปิดเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ อ่าตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้าง ตอนนี้มีขาแหลกด้านบนด้วยนะคะ ด้านท้ายนะคะ นี่ขอบขอบฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้มีด้วย นี่เลยนะคะ สำหรับ V-Cross มีให้ทุกคันนะคะ ด้านท้าย ด้านท้ายก็หล่อเช่นเดียวกันนะคะสำหรับไฟท้าย นะคะ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ นี่ มือเปิดท้ายเป็นสีเทานะคะ แล้วก็กันชนท้ายสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นแบบสองสเต็ปนะคะ เวลาก้าวขึ้นสะดวกสบายนะคะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวไปชมด้านในกันนะคะ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์นะคะ เซ็นเซอร์อยู่ที่มือเปิดนะคะ เราจะใช้กดตัวนี้ก็ได้นะคะ ล็อกหรือปลดล็อกนะคะ หรือว่าใช้กุญแจตัวนี้ก็ได้ นี่เลย ตัวท็อปนะคะ สามารถกดรีโมทเปิดปิดนะคะ รวมถึงสามารถยิงรีโมทกดสตาร์ทได้เลยนะคะ สัญลักษณ์ลูกศรด้านบนเห็นไหมคะ อ่าสามารถสตาร์ทรถ จากด้านนอกได้เลยนะคะ เปิดแอร์เย็นๆนะคะ พอห้องโดยสารเย็นแล้วเราค่อยเข้าในรถอีกทีนึงนะคะ อ่าอันนี้ใครที่มีลูกนะคะ หรือว่าต้องการความสะดวกสบายนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้เลยนะคะ แนะนำรุ่น M นะคะ อ่าแผงข้างด้านในตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เฉพาะ ของ V-Cross นะคะ ตัว แซด พี ตัว M นะคะ จะเป็นสีนี้ อ่าตอนนี้กระจกไฟฟ้านะคะ ปรับพับไฟฟ้าด้วย อ่า แล้วก็ที่วางแก้วนะคะ นี่เลย ตัวนี้ก็จะเป็นสีเงินนะคะ ขอบสีเงินตัดดำนะคะ นี่สีดำ piano black ออปชั่นที่มานะคะ มากับตัวรถ อันนี้จะมีในรุ่นที่เป็นเกียร์ออโต้นะคะ A off อ่า ดับเครื่องกรณีจอดติดไฟแดงนะคะ มีมาให้ แล้วก็ อี เอส ซี ที ซี เอส นะคะ มีให้ครบเลยนะคะ ป้องกันการลื่นไถล แล้วก็ปรับนะคะ ตัวปรับไฟด้านหน้านะคะ ถึงสี่ระดับเช่นเดียวกัน อ่า ปุ่มกดสตาร์ทนะคะ กุญแจตัวนี้มาพร้อมกับปุ่มกดสตาร์ทค่ะ นี่ มาดูด้านหน้านะคะ ไฟสวยงามมาก นี่นะคะ เห็นไหม อ่า แล้วก็ที่พวงมาลัยนะคะ ฝั่งด้านซ้าย จะเป็นตัวปรับนะคะ เครื่องเสียงนะคะ อ่า ปรับเสียงนะคะ รับโทรศัพท์ หรือว่าเป็นคำสั่งเสียงด้วยนะคะ อ่า แล้วก็ฝั่งด้านขวาจะเป็น Cruise Control นะคะ ตัวล็อกความเร็ว แล้วก็ตัวปรับ นี่นะคะเป็นลูกศรปรับซ้ายขวา ตัวนี้จะปรับตัวมาตรวัดด้านหน้านะคะ มาตรวัดอัจฉริยะ เอ็ม ไอ ดี ส่วนตัวจอนะคะ จอจะเป็นแบบ เก้า นิ้วนะคะ ในรุ่นท็อป อ่าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ สะท้อนหน้าจอได้ นี่นะคะ เราสามารถเลือกได้ อันนี้อธิบายลูกค้าการใช้งานของลูกค้าไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ถัดมาด้านล่างนะคะ จะเป็นระบบปรับอากาศ อ่าอันนี้สวยงามนะคะ หรูหรา เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ นี่ สวยงามนะคะ เหมือนรถเก๋งเลยนะคะ อ่า โฟร์ wheel นะคะ มีระบบ diff lock ให้ด้วยนะคะ อ่า เอช เอส เอ เอช ดี ซี มีให้ครบเลยนะคะ ระบบช่วยเบรกกรณีขึ้นลงทางชันนะคะ หัวเกียร์สวยงามนะคะ อ่า นี่นะคะ ภายในของตัวรถ เบาะก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาลเช่นเดียวกันนะคะ เป็นเบาะแบบใหญ่นะคะ โอบกระชับ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ให้ความรู้สึกนุ่มนวลด้วยนะคะ เวลาลงหลุมหรือรถสั่นสะเทือนนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ภายในห้องโดยสารจะเงียบขึ้นด้วยนะคะ เงียบขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้นนะคะ แต่ว่าแรงม้าเพิ่มขึ้น เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะคะ ตัวนี้จากเดิม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะคะ อ่า อันนี้ไฟในเก๋งนะคะ แล้วก็จะมี ลำโพง surround ให้ด้วยนะคะ ด้านหน้าก็จะมี tweeter นะคะ นี่สองฝั่งเลยนะคะ มาดูห้องโดยสารด้านหลังบ้างนะคะ ด้านหลังเป็นหนังสีน้ำตาลเช่นเดียวกันนะคะ มีแอร์หลังด้วยนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง แล้วก็ ยู เอส บี นะคะ เป็นช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ อ่า เป็นกระเป๋าด้านหลังเบาะนะคะ แล้วก็นี่ขอเกี่ยว อ่า มีให้นะคะ มือจับนะคะ ขึ้นลงมีให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย อ่า ฝั่งด้านนี้ก็มีเช่นเดียวกันนี่นะคะ แล้วก็จับจากด้านบนนะคะ ตัวนี้ อ่า เห็นไหมคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ประตูด้านหลังมีปุ่มล็อกเด็กนะคะ เลื่อนขึ้นลง นี่เลื่อนขึ้นลงนะคะ ล็อกกับปลดล็อก อ่า ป้องกันเด็กเล่นรถนะคะ พลัดตกมาจากด้านในรถ อ่า ถ้าล็อกไว้นะคะ จะเปิดจากด้านในไม่ได้ ก็ต้องมาเปิดจากด้านนอกนะคะ ตรงนี้ อ่า อ่า สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อ่า เมื่อกี้เสียงร้องนะคะ เสียงรถร้องได้ยินไหม เพราะว่าอะไร อัจฉริยะมากนะคะ นี่เลย เตือนเราว่าเรายังไม่ได้ปิดสวิตช์ เห็นไหมคะ แล้วก็อันนี้ไฟเตือนบอกด้วย รู้เลยว่าฝั่งด้านไหนปิดประตูไม่สนิทนะคะ อ่า เราปิดหน่อยอีกทีนึงนะคะ เห็นไหมคะ เสียงดังครั้งหนึ่งตึ๊บ เตือนนะคะว่าเราออกจากรถแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ล็อกรถ นะคะ นี่ ยังไม่ได้ล็อกรถนะคะ เตือนตึ๊ดครั้งหนึ่ง แล้วถ้าเกิดเราลืมล็อกรถนะคะ ตัวรถจะล็อกให้เองอัตโนมัติ นี่ เก่งมากเลยนะคะสำหรับตัวรถ อ่าพอรถล็อกเองอัตโนมัติแล้วนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะ กรณีที่เราถึงบ้านแล้วนะคะ จะมีไฟ follow me home นะคะ ตัวนี้เราริบไฟไว้ครั้งหนึ่งนะคะ ดับเครื่องแล้วนะคะริบไฟไว้แล้วก็กดอ่าล็อกรถได้เลยนะคะ ไฟด้านหน้านะคะ จะยังคงส่องสว่างอยู่นะคะ ให้เราเดินกลับไปที่บ้านนะคะอ่าไปเปิดประตูบ้านนะคะ หากุญแจรถนะคะ แชร์ให้แล้วขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ตัวเนี้ยสักพักหนึ่งนะคะ ไฟก็จะดับเองอัตโนมัตินี่เลยเก่งมากนะคะ แล้วก็เรากลับมาที่ตัวรถนะคะ กลับมาที่ตัวรถนะคะ ประมาณสองเมตร นี่ตัวไฟในเก๋งก็จะสว่างขึ้นนะคะ พร้อมที่จะให้เราเข้าไปในรถนี่ อันนี้คือความอัจฉริยะของตัวรถนะคะ ในรุ่น M ส่วนตัวที่ปัดน้ำฝนนะคะ ตัวรูอ่าที่น้ำนะคะ มองเห็นหรือเปล่าเอ่ย อยู่ตรงจุดนี้นะคะ นี่เลย จะอยู่ที่ก้านนะคะ จะอยู่ที่ก้านปัดน้ำฝนนะคะ เวลาเราฉีดน้ำเนี่ยน้ำจะออกมาจากจุดตรงนี้ทำให้รถไม่เลอะนะคะอ่าฉีดปุ๊บปัดปั๊บเลยนะคะ ตัวนี้กระจกสะอาดด้วยแล้วรถเราก็ไม่เลอะด้วย นี่ แล้วก็กระจกบานด้านหน้านะคะ ป้องกันอ่ารังสี ยู วี เอ แล้วก็ B ด้วยนะคะ กระจกบานนี้ สุดยอดมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ผู้ชายขับนะคะ ตอนนี้สำหรับผู้หญิงนี่สบายเลยนะคะ ออปชันต่างๆอ่ากระจกนะคะสำหรับกระจกตัวอ่าบังแดดนะคะ ตัวบังแดดตรงนี้เห็นไหมคะ มีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มีกระจกให้ในรุ่นเดิมจะไม่มีนะคะ ตัวนี้มีให้ทั้งสองฝั่งเลย รวมถึงมีไฟให้ด้วยนะคะ เปิดมาปุ๊บเห็นไหมคะอ่าเป็นกระจกแล้วก็มีไฟด้วยพร้อมแต่งหน้าได้เลยนะคะ สวยๆนะคะ ผู้หญิงก็ชื่นชอบต่างจังหวัดได้เลยสบายๆนะคะ นี่ใครสนใจรุ่นนี้นะคะ เกรด M หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะคะ คันนี้เป็นสีส้มนะคะ